สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมเข้ามาบุกแดนโรตีนะครับ คือประเทศอีนเดียนะครับ ดูวิธีการทำของเขานะครับ สะอาดมากครับผมโรตีที่นี่ครับผมดูที่ทำเขาว่าทำไมต้องทำคือเราทำตั้งแต่ปู่ย่าแล้วครับผมได้รสชาติแบบนี้ครับเราต้องรีบทำเขาบอกว่าลูกค้าสั่งมาเยอะแต่นี้คือวันนี้โรงงานไฟดับครับผมต้องจ่ายเท้าครับผมนะไม่ใช่ตกปลกไรนี่ปกติครับเป็นแต่แป้งเท้ายายม่อมนะครับ วันนี้เรามาเห็นแป้งเท้าไอ้บังนะครับดูครับ เหือที่ผสมลงไปมันทำให้รสชาติกลมกล่อมครับก็คว้าซึ่งประชาชนผักคนไทยกันไอ้กันนะครับผมว่านี่ว่าจะขยายสาขามาเมืองไทยไม่กี่วันนี้นะครับผม เตรียมกินได้เลยนะครับดูนะครับ นวดแล้วนวดอีกนะครับผม มันเป็นสูตรมาตั้งแต่โบราณเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับผม มันก็สร้างรายได้ให้กับประชากรด้วยครับถ้าเป็นเครื่องจักรก็จะเสียดูนะครับผมทีนี้สะอาดปลอดภัยนะครับไม่มีเชื้อโรคไม่มีอะไรเลยครับผมที่ท่านเห็นก็คือเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับผมสัตว์ดูเล่นนะครับผม เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ เร็วๆนี้นะครับเจอกันครับพี่น้อง สาขาเมืองไทยนะครับเร็วๆนี้